สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนนะคะมาเก็บถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวที่เราปลูกนะคะตอนนี้สามารถเก็บได้แล้วนะคะถั่วฝักยาวจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาออกฝักเนี่ยจะรู้สึกดีมากๆนะคะถั่วฝักยาวที่อ้ำปลูกอ่ะมีแค่สามแปลงนะคะตอนนี้ก็กำลังจะขยายพื้นที่ในการปลูกเพิ่มนะคะเดี๋ยววันนี้ ถั่วฝักยาวของเราตอนนี้นะคะกำลังติดฝักสวยมากนะคะ เป็นถั่วฝักยาวแบบออร์แกนิกนะคะสีเขาก็จะเป็นแบบสีเขียวอ่อนๆนะคะน่าทานมากถั่วฝักยาวที่เราปลูกแบบอินทรีย์หรือออร์แกนิกแบบนี้นะคะดูยาวมากนี่คืออ้ำไม่ได้มาดูแค่วันเดียวนะคะไซส์เขาแบบโตวันต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าจะให้ดีนี่คือต้องเช็คทุกวันนะคะตั้งแต่เขาออกฝักแล้วฝักเริ่มโตอย่าปล่อยให้เขาแบบโตมากเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะอ้ำก็จะใช้มือเดียวในการเก็บนะคะ ก็จะบิดขั้วเขาแบบนี้เลย มันจะเก็บยากหน่อยนะมือเดียว เนี่ยไม่ได้มาดูนะคะฝักเขาแบบโตเร็วมาก ต้องมาทยอยเก็บมาทยอยดูทุกวัน อันนี้เนี่ยน่าจะทิ้งไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะเพราะว่า ยาวมากดูยาวแบบ ยาวได้อีก ถั่วฝักยาวจะเป็นผักที่ถ้าใครเคยปลูกเนี่ยจะรู้เลยว่า กว่าจะได้แต่ละฝักนี้มันยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะมีแบบนี้เนี่ย มีหนอนมีแมลงนะคะมาเจาะเป็นรูเสียหายแบบนี้เลย ฝักนี้เราก็จะเก็บไปด้วยละกันเอาไปไว้ ทำกับข้าวนะคะ แต่ถ้าเหลือเยอะนะคะอ้ำก็อาจจะแบ่งขาย เผื่อคนที่เขาอยากกินผักปลอดสารนะคะ สวยมากเลยดูสีของถั่วฝักยาวของเรานะคะจะเป็นสีแบบเขียวอ่อน แล้วยาวแบบยาวจริงๆนะคะ ฝักที่เราทิ้งไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะมีความยาวเจ็ดสิบกว่าเซนติเมตรเลยนะคะยาวมากเดี๋ยวฝักที่เขายาวมากๆแบบนี้นะคะแบบ เมล็ดเขาเริ่มจะพองโตๆแบบนี้เดี๋ยวอ้ำจะทิ้งไว้ให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะนี่ก็แบบยาวมากๆดูถั่วฝักยาวของเรา เก็บได้แล้ว ไม่ได้มาดูนานนะคะถั่วฝักยาวสีแดงของเรานี่ คือเก็บได้ ปลูกนะคะเดี๋ยวเราก็จะ มาเริ่มเคลียร์พื้นที่ที่บ้านสวน แล้วก็จะมาเริ่มปลูกถั่วฝักยาวแบบออร์แกนิกกันค่ะ
กล้องนี้
แบบสวยมาก
สีก็สวยเนาะ
สีเขาจะเป็นแบบสีอ่อนๆอ่ะสวยมาก ใช่เดี๋ยวจะขยายแปลงนะคะ อันนี้ก็เก็บไปเลย ไม่ได้มาดูนะถั่วเขาโตเร็วมากดูยาวดิ ดูความยาวของฝักนะคะยาวมากอันนี้ก็คือถั่วอินทรีย์ออร์แกนิกนะคะที่เราเก็บได้ในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวหรือว่าขายดีสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวเอาถั่วฝักยาวนะคะไปล้างแล้วก็แช่ไว้ก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ